ก็ hello สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราไม่ได้อัดคลิปนานเนาะ เลยมาเพิ่งอัดก็เลยมาเจอแบบนี้มา ก็เลยมาเล่นเพื่อนไม่เล่นมันเนาะ เพื่อนมันไปโรงเรียน พี่ก็เรียนออนไลน์ แต่ว่าเขาไม่เรียน แต่ก็เลิกแล้วเนาะ โอเค แล้วก็มาเล่นแบบนี้ให้กับทุกคนดู พี่อะอยากจะทำแบบตอบคำถาม พี่จะตอบคำถามได้ทุกอย่าง พี่อยากไปเอาอีกเครื่องนึงมาเพราะว่าอีกเครื่องนึงติดตามพี่ไว้ด้วย <laughs> แล้วก็จะเอามาอ่านไม่ให้ใครเห็นเนาะ พี่จะเอาลองแบบนั้นอยู่นะ ถ้าใครอยากจะตอบคำถาม โอ๊ย ก็ตอบมาได้เลย โอ๊ยเพื่อน ถ้าใครจะตอบคำถามก็ตอบมาได้เลยนะ พี่ไม่ว่า โอเค ถ้าหรือว่าตอบคำถาม หรือว่าพี่กับเพื่อนสองคนก็ได้ ตอบคำถามแบบไหนก็ได้ ถ้าน้องสงสัยในตัวพี่หรือว่าอะไร น้องก็ตอบคำบอกคำบอกคำถามมา ให้พี่ตอบได้เลย พี่จะตอบทุกคำถาม คำถามอะไรพี่จะตอบคำถามมาให้หมดเลยเลยค่ะ พี่จะมาบอกแค่นี้ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่จบนะ ที่พี่ไม่ได้แต่งคลิปเพราะว่าพี่ทำนิยาย พี่ทำโอ้อ้าว พี่ทำนิยายนะ ก็ว่านี่คือว่าพี่คือว่ามีนิยายนะ มีคนเขาขอพี่มาว่า อย่าให้ต่ออีก แต่ว่าพี่ไปต่อ โอ้ยเพื่อนมันแพ้ โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนดักแบบนี้อะ อย่างโง่สิจ๊ะ โอเคค่ะ แบบนี้แหละ เพื่อนเหลือเลือดนิดนึง โอเค พี่จะบอกว่าพี่จะลงไอนิยายเรื่องพี่เอกกับพี่ฝนแล้วนะ น้องๆไปพิมพ์ภาษาอังกฤษดูได้นะ ไปพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษพี่เอกกับพี่ฝนมา แล้วก็ถ้าน้องๆเห็นก็อันแรกเลย เป็นรูปในเกมซากุระซิมูเลเตอร์เนาะ พี่จะเอาไว้ลงไว้เพราะว่าพี่วาดรูปไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เนาะ โอเค อ่ะ พี่จะบอกไว้เลยนะว่า พี่จะหัดลองทำแบบตอบคำถาม ก็เพราะว่าน้องๆมีคนอะถามว่า มีเพื่อนตอนที่เพื่อน ตอนนั้นอะตอนที่มีคนอะไปเจอใน YouTube แล้วก็ น้องก็เขียนชื่อเฟซพี่มาใช่ไหม แล้วน้องบอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับพี่ แล้วก็พี่อะบอกว่าโอเคเป็นเพื่อนได้ค่ะ แล้วก็ น้องอะเขาตอบว่า พี่คะ พี่หนูไปเห็นใน YouTube มา พี่เคยไปทำตอบคำถามอะไรพวกนี้ไหม พี่บอกว่าพี่ไม่เคยทำค่ะ ถ้าพี่ทำอะนะ พี่ก็ต้อง แบบต้องอัดคลิป แบบเหมือนไอดอลคนอื่นอะ แต่ว่าพี่แบบอัดคลิปไม่ถูกไง ก็เลยพี่อัดแบบหน้าจอแบบนี้ไม่ให้ทุกคนเห็น ความคิดเห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่ว่าทำไมเกม เอ้ย แบบนี้มัน เอ้ย เอ้ย <laughs> แบบนี้มันแบบมีคนเยอะ มีคนเล่นเยอะจัง พี่ก็ว่าแบบนั้นเลยนะ แต่ว่าวันนี้เพื่อนพี่ไม่เล่นนะเนาะ ถ้าเล่นนานประมาณ บ่ายสองบ่ายสามหรือว่าบ่ายสี่ น่าจะประมาณนั้น แต่ว่า ถ้าบ่ายสี่บ่ายห้า บ่ายสี่บ่ายห้าพี่จะ อืม พี่จะต่อนิยายแล้วจ้ะ อุ้ย ก็บอกไว้ด้วยนะ ถ้าใครโหลดไอแอปนิยายนั้นมา ก็สามารถไปดูได้นะ ใครโหลดก็ไปดูมาด้วยล่ะ ไอสัตว์ <laughs> พี่มาอยู่ในห้องนะ ห้องพี่ มันอยู่ข้างนอกก็เสียงดังอะเนาะ ก็ไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงแม่กับน้องเนาะ เพราะว่า ไม่งั้นจะเสียงดังเข้าไปอีก แล้วก็มันได้ยินเสียงโทรทัศน์ด้วยเนาะ ก็เลยไม่อยากให้ทุกคนได้ยิน อุ้ย สวยจ้ะ สวยมาก ก็จะได้สวยมาก แต่มีคนเข้ากลุ่มพี่นะ เขาก็ถามพี่ว่า พี่คะ พี่คะ พี่เคยรู้จัก ตำนาน Roblox ไหม ก็รู้จักค่ะ ถ้าใครเล่น Roblox นานก็รู้จักตำนาน Roblox แหละ อย่าคิดว่าใครไม่รู้จัก โอเค นิดเดียวก็ถึง โอ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ย ฮึบ อ้าย โอ้ย ปิว งั้นก็ ช่วยมาตอบคำถามหน่อยนะ ก็ พี่อะก็อยากจะตอบคำพี่ก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่าตัวพี่จะเป็นยังไง ถ้าใครถามว่าตัวพี่มันน่าสงสัยยังไงนะ ก็บอกตามได้เลย แต่ว่า ก่อนที่จะถามคำถามนะ พี่ขอถามอะไรน้องๆได้ไหม พี่ขอบคุณน้องๆทุกๆคน ที่ติดตามพี่ไว้ เพราะว่า ถ้าพี่ถึง1 ล้าน subscribe ถ้าพี่ได้เงินมา พี่จะเอาไปช่วยพ่อแม่ตายายนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ ถ้าใครติดตามพี่ พี่ขอให้ทุกคนมีเงินทองรู้ พี่ขอให้เงิน พี่ขอให้น้องๆ หรือว่า FC พี่มีน้อง แล้วก็มีเงินทองเยอะ เยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้เรียนเก่งๆ ขอให้อะไรทุกอย่าง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ โอเคไหมคะ พี่จะขอให้เป็นแบบนี้ กับน้องๆเนาะ พี่จะบอกไว้ก่อนเลย ถ้าพี่ไม่บอกพี่ก็ เสียใจแบบนั้นอยู่แหละ เพราะว่าทุกคืนนะจ๊ะพี่จะร้องไห้ทุกคืนเลย เพราะว่า พี่อะอยากจะถึงล้านซับ พี่จะเอาเงินไปช่วยพ่อแม่ ไงพ่อแม่ตายาย ให้ช่วยเอาไปช่วยทำเงิน ไว้ อะก็เลยมา พี่อะตอนแรกก็บอกว่า เออ พี่ก็นึกในใจว่า อยากดังใน TikTok แล้วใน TikTok อะพี่ก็ไม่ค่อยดังอยู่ด้วยนะ ถ้าใครไปเห็น TikTok พี่ก็ไปช่วยติดตามกันหน่อยนะ สาธุ <laughs> แล้วก็ พี่ก็เลยมาทำ YouTube จนกว่า พี่จะมาดังจนถึงนี้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่มาติดตามไว้ พี่ขอบคุณมากๆจริงๆ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแบบ คือขอบคุณแบบ ขอบคุณจริงๆอะ คือแบบพี่ คือถ้าใครติดตามพี่พี่รัก ถ้าใครเป็น FC พี่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครเป็นผู้ติดตามใหม่ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไร แต่พี่ขอให้น้องๆทุกคนอะติดตามพี่ แล้วก็พี่อะจะขอให้น้องๆอะ ได้ ถ้าน้อง เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวพูดผิดไปด้วย ถ้าน้องๆติดตามพี่ไป1 ล้านซับ น้องๆ ก็จะได้มาเป็นครอบครัวของพี่แล้ว ถ้าน้องๆติดตามพี่ล้านซับนะพี่อาจจะ โตพอดี <laughs> ไม่แน่ใจ แต่พี่นะก็ไม่แน่นะ พี่ไม่รู้อะ พี่ไม่รู้จริงๆนะ ด่าน obby มันเล่นอันไหนอะ มันต้องเล่นอัน พี่ก็ต้องหาอีกแล้วสิ โอ้โหย วันนี้เพื่อนไม่มาเล่นไปเรียนซะแล้ว โอ้โห เมื่อวานพี่กับเพื่อนใช่ไหม ขำจนแบบจะบ้าเลย เพราะว่า อะไรอะไอเต็มพี่ไอเต็มไอเต็ม <laughs> พี่ก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันทำสร้างเพื่ออะไร เพื่อนเพื่อแบบที่ตัวเองก็อยากดังนะ ถ้าใคร ทุกคนถ้าใครเห็นเขียนภาษาญี่ปุ่นเป็นรูปน้องแมวก็คือเพื่อนพี่นะ ไปติดตามกันด้วยล่ะเพราะเพื่อนพี่ก็อยากดังเหมือนกัน ทุกคนบอกว่า เอ้ย ทุกคนในกลุ่มพี่บอกว่า เอ้ยพี่ พี่ไปดังได้ไงอะแต่ว่าไอ้กลุ่ม Roblox อะ พี่มีกลุ่ม Roblox อีกกลุ่มหนึ่งนะ อีกกลุ่มหนึ่งอะพี่อะก็ออกไปแล้วด้วย เพราะว่าเพื่อนเยอะเกิน ก็เลยเอาออกไม่เป็น <laughs> เอาออกไม่ได้นะ ก็เลยพี่ออกกับเพื่อน สองคนออกกันเลย แล้วก็พี่ก็มีกลุ่ม Roblox กลุ่มหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขอแค่นี้ก่อนแหละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า